ประชาชนและนักท่องเที่ยวครับร่วมงานเทศกาลสงกรานต์ย้อนยุคที่วัดเจ็ดลินจังหวัดเชียงใหม่ครับ พาคุณผู้ชมไปที่วัดเจ็ดลินจังหวัดเชียงใหม่พระมหาวิษณุจารุธรรมโมเจ้าอาวาสพร้อมพระสงฆ์จำนวน 11 รูปประกอบพิธีทางศาสนาทำบุญพระเจดีย์ทรายที่สร้างขึ้นในการจัดงานประเพณีสงกรานต์ย้อนยุคมีการก่อสร้างพระเจดีย์ทรายโดยใช้ไม้ไผ่ซางเป็นโครงสร้างจำนวน 600 เล่มความสูง 17 เมตรกว้างด้านละ 10 เมตรหรือสูงเท่าตึก 3 ชั้นใช้ทรายทั้งหมด 200 คิวครับเพื่อให้ศรัทธาประชาชนและนักท่องเที่ยวได้บูชาตุงไส้หมูที่มีสีสันสวยงามและตุง 12 ราศีประจำราศีเกิดนำไปประดับตกแต่งบนพระเจดีย์ทรายและปีนี้ยังพิเศษครับพระเจดีย์ทรายยังทำเป็นอุโมงค์สามารถเดินเข้าไปได้บริเวณเหนือศีรษะทางเดินอุโมงค์ยังประดับตกแต่งด้วยตุงมงคลล้านนา 12 ราศีและยังให้ประชาชนครับได้บูชานำไปแขวนไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลมีช่างฟ้อนเล็บของทางวัดครับแต่งกายชุดช่างฟ้อนเมืองล้านนามาร่วมฟ้อนเล็บตามจังหวะเครื่องดนตรีล้านนาอย่างสวยงามตามประเพณีล้านนาบรรยากาศครับสงกรานต์ย้อนยุคในอดีตเมื่อ 50 ปีก่อนและผู้ที่มาร่วมงานส่วนใหญ่ก็จะแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองให้เข้ากับบรรยากาศครับ
เห็นภาพตุงก็มีความสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึงช่างฟ้อนด้วยค่ะ จากนั้นนายมนชัยพงเกียรติก้องค่ะ รองปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่ พร้อมคณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงใหม่นำตุงยักษ์ทำจากผ้าทอความยาว 2 เมตร ผูกบนปลายไม้ไผ่ความสูงไม่ต่ำกว่า 5 เมตรค่ะนำไปประดับบนพระเจดีย์ทรายพร้อมทั้งศรัทธาประชาชนได้นำตุงไส้หมูและตุง 12 ราศีนำไปประดับบนพระเจดีย์ทรายถวายเป็นพุทธบูชาตามความเชื่อของชาวล้านนา ผู้ที่ถวายบูชาจะได้เกาะหางตุงขึ้นสวงสวรรค์หรือเป็นการชำระหนี้สงฆ์ที่ได้เหยียบย่ำทรายออกจากวัดค่ะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ซึ่งหลายภาคส่วนในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ได้ผนึกกำลังปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยวป้องกันอุบัติเหตุสงกรานต์ปี 2568 ค่ะ ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลตำรวจเอกประจวบวงสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2568 เป็นความร่วมมือระหว่างจังหวัดเชียงใหม่ ตำรวจภูธรภาค 5 ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ มณฑลทหารบกที่ 33 กองบิน 41 องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เทศบาลนครเชียงใหม่ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ และภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมในการดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงที่มีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอาชญากรรมและอุบัติเหตุทางถนนเพิ่มสูงขึ้นการปล่อยแถวระดมครั้งนี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งเพื่อแสดงให้เห็นถึงความพร้อมเพรียงของทุกหน่วยงานในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวดสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทุกรูปแบบควบคู่ไปกับการรณรงค์ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวตระหนักถึงความปลอดภัยในการขับขี่ยานพาหนะเพื่อลดสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ
เมาไม่ขับนั่นเองนะคะเพื่อความปลอดภัย
แอลกอฮอล์ของคนขับต้องเป็นศูนย์เท่านั้น
สืบสานวัฒนธรรมที่จังหวัดลำพูนค่ะ โดยที่จังหวัดลำพูนมีการเปิดพื้นที่กิจกรรม 1 อำเภอ 1 ลานสร้างสรรค์ กาดชุมชนสืบสานวัฒนธรรมไทยยอง ณ บ้านหนองเงือก อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ที่บ้านหนองเงือก ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน นายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เปิดพื้นที่กิจกรรม 1 อำเภอ 1 ลานสร้างสรรค์ จังหวัดลำพูน กาดชุมชนสืบสานวัฒนธรรมไทยยอง จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำพูน ตามนโยบายส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ เพื่อยกระดับและพัฒนาความรู้ความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย สร้างรายได้จากการท่องเที่ยว โดยมีนโยบายชูวัฒนธรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจเป็นพื้นที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ของคนในชุมชน ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วม ออกแบบการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของชุมชน และครอบคลุมทุกกลุ่มวัย ตามเป้าหมายพื้นที่สร้างสรรค์ 154 แห่งทั่วประเทศ
จังหวัดลำพูนได้คัดเลือกพื้นที่เป้าหมายกาดชุมชนสืบสานวัฒนธรรมไทยยองหนองเงือก ตำบลแม่แรงอำเภอป่าซาง และตลาดนัดสีเขียวกาดหนองหลวง กาดอนุรักษ์วิถีของดีเวียงหนองล่อง ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง เพื่อเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ในท้องถิ่น ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งจัดการแสดงผลงาน สร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานศิลปวัฒนธรรม ที่แสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์ของชุมชน และจำหน่ายสินค้าและบริการทางวัฒนธรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยวประกอบด้วยการแสดงศิลปวัฒนธรรม การสาธิตภูมิปัญญา และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนครับ
เลือกซื้อหากันเลยทีเดียวนะคะกับปืนฉีดน้ำค่ะ
ครับ
ซึ่งปืนฉีดน้ำเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบแรงดันสูงก็จะเป็นอันตรายได้ค่ะ ทางจังหวัดแพร่ก็ได้มีการคุมเข้มในช่วงสงกรานต์ลงพื้นที่ตรวจร้านที่มีการขายปืนฉีดน้ำย้ำห้ามขายแบบแรงดันสูง และต้องติดป้ายราคาให้อย่างชัดเจนค่ะ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.ได้ร่วมกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบการจำหน่ายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลโดยเฉพาะปืนฉีดน้ำซึ่งจัดเป็นสินค้าควบคุมที่อาจก่อให้เกิดอันตรายได้หากมีแรงดันสูงเกินกำหนดเน้นตรวจสอบร้านค้าและสถานประกอบการในเขตอำเภอเมืองแพร่พร้อมทั้งสำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่ได้ร่วมกันตรวจสอบการแสดงราคาสินค้าให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพ.ศ. 2542 ซึ่งกำหนดให้ผู้ประกอบการต้องติดป้ายราคาอย่างชัดเจนนอกจากปืนฉีดน้ำยังมีการตรวจสอบสินค้าอื่นๆที่เป็นที่นิยมในช่วงสงกรานต์เช่นเสื้อผ้าลายดอกเพื่อให้แน่ใจว่าราคาเป็นธรรมโปร่งใสและผู้บริโภคสามารถตัดสินใจซื้อได้อย่างมั่นใจ
จากการตรวจสอบไม่พบการจำหน่ายสินค้าที่อยู่ในลักษณะต้องห้ามแต่อย่างใด โดยได้เน้นย้ำขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการทั้งห้างร้านและผู้ค้าปลีกให้งดจำหน่ายปืนฉีดน้ำที่มีแรงดันสูง พร้อมกำชับให้มีการติดป้ายแสดงราคาสินค้าอย่างชัดเจน ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้ประกอบการในพื้นที่ทั้งนี้ได้แจ้งเตือนผู้ประกอบการที่ไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์หรือไม่แสดงราคาตามที่กฎหมายกำหนดอาจมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท โดยหากประชาชนพบเห็นสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่หมายเลขโทรศัพท์ 054511118 หรือสายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 ครับติดราคาสำคัญจริงๆนะครับไม่เพียงแต่ปืนฉีดน้ำตอนนี้ไม่ว่าคุณจะขายผลไม้10
ค่ะ
บาท 20 บาทก็ต้องปิดป้ายบอกราคาด้วย